ทุกท่านนี่เราอยู่ตรงนี้ฮะหาดใหญ่ใน ถนนเพชรเกษมทุกคนเนี่ยถ้าเกิดน้องต้นข้าวมาหาดใหญ่นะ จะต้องแบบผ่านเส้นนี้นั่งเครื่องบินมาลงใช่ไหมสนามบินอยู่ตรงนู้นทุกคนนะฮะขับผ่านเส้นนี้จะเห็นวัดหาดใหญ่ในอยู่ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งธนาคารไทยพาณิชย์ฮะเดี๋ยวจะข้ามไปตลาดนัดทุกเช้านะพาไปหาของจุกจิกจุกจิกของกินอร่อยอร่อยนะฮะมาดูกันว่าวันนี้เขาขายอะไรกันบ้าง นะฮะแต่น้องต้นข้าวเชื่อสิว่าปี69เนี่ยน้องต้นข้าวยังไม่ได้มาหาดใหญ่แน่นอนแต่พรุ่งนี้น้องก็จะไปภูเก็ตใช่ไหม วัดถลางน่าไปนะ จริงๆตรงเนี้ย หาดใหญ่ในตรงเนี้ยจะมีรถบขส.รถตู้อะฮะ ไปภูเก็ตได้สบายๆเลยตรงนี้จะไปวัดตลาดกิมหยงนะทุกคนนะจำไว้เลยทุกคน เนี่ยซอยเล็กซอยน้อยตอนเย็นๆก็จะมีถนนคนเดินอยู่ข้างหลังธนาคารไทยพาณิชย์เห็นไหมฮะ ฝั่งนู้น รถเยอะมากตอนเช้าๆเดี๋ยวเราไปตลาดก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวค่อยเมาส์กันเรื่องน้องต้นข้าวว่ารถสวยดูสิทุกคน สีแสด เนี่ยฮะตอนสมัยน้ำท่วมตรงนี้นะเกือบมิดสะพานลอยนะทุกคน นี่คือถนนเพชรเกษมมุ่งหน้าตลาดกิมหยงเรากำลังจะเดินเส้นฝั่งนี้นะ ฝั่งที่มีตลาดนัดถนนตลาดนัดวันอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดทุกวันอาทิตย์จากตอนเช้าซอยข้างหน้านี้เองทุกคนจะมีสะพานลอยโดดเด่นแบบนี้แห่งเดียวเท่านั้นหาดใหญ่ในจะมีสะพานลอยตรงเนี้ย แถวแถวอำเภอหาดใหญ่ที่ว่าการเนาะแล้วก็มีไก่ทอดเนี่ยสนามบินทุกคนนั่งรถนี้ไปได้15 บาททุกคน นะครับ นี่ไก่ทอดหาดใหญ่แต่เขาชอบแบบเอาหอมที่แบบขายเป็นถุงๆมาเทขายไม่อร่อยทุกคนนี้ นี่ฮะ ต้องทอดสดๆค่ะหอมทอดนะฮะกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ถ้าเป็นเทจากถุงใส่กระปุกแบบเนี้ยไม่อร่อยทุกคน ไม่รู้นะบางคนอาจจะชอบแบบไม่อร่อยก็ได้เราก็ไม่รู้สิ นี่ฮะ ตอนเช้าๆฝั่งนู้นนะวัดหาดใหญ่ในเห็นหลังคาโบสถ์ยังนี่ วันนี้ น้องต้นข้าวไปร้องเพลงที่ไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้วันที่21น้องก็จะไปร้องที่วัดถลางงานประจำปีใช่ไหม นะฮะที่ภูเก็ตทุกคนน้องเขาก็ไม่ได้เที่ยวหรอกมั้ง ดูท่าทางแล้วเพราะต้องบินกลับไปร้องต่ออีกวันหนึ่งก็มีงานไหมล่ะ รู้สึกจะมีงานติดๆกันอยู่นะช่วงนี้ เจ้านี้หอมอร่อยไหมไม่รู้นะหอมทอดไก่ทอดนี่ ไก่ทอดหาดใหญ่ อันนี้ฮะตลาดนัดถนนคนเดินจะซอยนี้เป็นต้นไปทุกคน ทุกวันอาทิตย์นะ แต่ตรงโน้นจะทุกวันตอนเช้าจะมีขนมปังข้าวยำเต้าคั่วรู้จักเต้าคั่วหรือยัง อาจารย์ไฮโซพยายามที่จะโปรโมท อาหารที่แบบอร่อยอร่อยของหาดใหญ่ ที่พัทลุงก็อร่อยนะขนมปังอร่อยกว่าหาดใหญ่อีก เขาใช้น้ำตาลโตนดแท้ๆทำเลยทุกคน นะฮะฝั่งนั้นนะวัดหาดใหญ่ในวัดพระนอนที่สวยที่สุดทุกคนจ๋า นะฮะ หาดใหญ่ในจะเป็นเมืองเล็กๆทุกคน นะครับ ไม่หรูหรามากเป็นเมืองที่แบบ unseen คนจะไม่ค่อยรู้จักฮะ นะเขาอยู่กันได้ด้วยตัวเขาเองไม่ต้องพึ่งพานักท่องเที่ยวค่ะทุกคน ภูมิใจมากนี่ไง ตอนเช้าๆนี่ฮะเราก็ข้ามแบบนี้กันเลยทุกคนเห็นไหมผักผลไม้ ซอยนู้นอีกซอยหนึ่งทุกคนซอยนี้ก็จะมี2ซอยที่เป็นขายตลาดนัดทุกเช้าทุกคนแต่ละเช้าจะไม่ซ้ำกันเลยที่บรรยากาศนะฮะแต่ของกินอาจจะแบบหลากหลาย ของกินเราชอบมากเลยอ่ะ อ้าวลืมกดอัดนะเมื่อกี้พูดถึงเรื่องน้องต้นข้าวไปตั้งเยอะแยะทุกคน นี่ฮะตลาดนัดหาดใหญ่ในจะเป็นแบบนี้ มีผลไม้แบบชาวบ้าน นะฮะแบบพอเพียงทุกคน นะครับ หาดใหญ่ในได้ชื่อว่าเป็นเมืองที่รถติดมากที่สุดอันดับหนึ่งของประเทศทุกคนเขาวัดจากอัตราครึ่งชั่วโมงว่ารถเคลื่อนที่กี่เมตรกี่กิโลนึกออกไหมทุกคน นะฮะ นี่ฮะ ขนมกงขนมกิน